โอ้จำลามแห้งได้หละเอ้ยขอบไปไหนเลยอ้ลมแห้งชับบาดเนี่ยโดยมันมีมากเรื่องของเรื่อแต่ในจังน่อยวันนี้เนาะคุณหอนนำแล้วปากว่าจะได้ไม่ได้มานอนอยู่บ่มานนิเนาะกักันแบบคนบมสีียนเก๋ก็คือสิดีแต่ว่า คนเซียนี่ยานมันคลํำแบบออคนเซียเปน,นี่ไปส่วนไปให้กับบุได้ยานมันบล็อกออแบบผู้ผเซียหันทามเฮาเดมันเป็นพี่มันท่าอออันนี้เขามาอยู่ อาคารของน้ำของทางน้องซอนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งหันมุมกล้องไปแกเม่นยู่นี่แหละพี่น้องเนาะบ้านขื้นซานของทางมีตู้ที่เราเพิ่งจากไปเนาะพี่น้องเนาะ,ะเดี๋ยวเบอร์นิก็โอ้เนาะทางญาติพี่น้องบ้านใกล้ขึ้นเคียงเขาข้าเจ้ารื้อมางเนาะรื้อมางออกแล้วก็ทำความสะอาดไม่พี่น้องเนานะซอยกัน พอปกติอยู่ใต้ตลา,างใต้ทุนนี่โห้เหือพี่น้อยจกักเมนยังไม่ยาเนาะเต็มอยู่เอ้าเดี๋ยวจักหน่อยสิย่างไปเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่านี่แหละพี่น้องเนาะเขามารถอ่าเห็นทางน้องซอนเนาะกับรถครูหูเราหรือว่ารถอ่าน้องไซก็ว่าได้อันนอี้เนาะสบายดีสบายดีดกี่โลนี่เนาะยังเหลือมมาบควิวดีโยแต่ว่า ออกรถนั่นมันโมเมนยามฝนเนาะมันเบิดยามอ่าฝนตกแหละคันว่าคือนั่นนะพอแห้งพี่นุ้นยขีดตมแถวนี้นั่นโอ้ยเออออกรถออกรถนั่นนั่นอ่าหน้าฝนนี่บวปพันได้เนาะอ,อ๋อก็ถือว่ามาอัปเดตถามข่าวเบื้องน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะกับทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุสุคนในะพี่น้องเด้อเนานะพบเจอกันอีกคือเกา่าอ่าคือเดิมพี่นอนะ้องเนาะอ่าเพิ่มเติมเนยกาเดี๋ยวเฮาแวะเบุงนีดก่อนหล่ะกับจังพ่วงไปทางอาเจียงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะถามทางอาเจียงก่อนว่าอ่ามือนี่จะได้ยกย้ายมาได้หรือบอ่เนาะเพราะว่าอ่าเป็นมืออ่าอยู่บ้านนี่เป็นมือทีมผีเนาะถ้าเอิ่นภาษาบ้านเฮากับพี่น้องถ้ามือปรงศพ บางบ้านบางเมืองบางแคเพิ่นกระเือได้พี่น้องเนาะการยุ่งย่ายไปนอนที่รับมองนอนมองมองไม่มอง,มอง,มมองอยังสินะพี่น้องเนะาะเดี๋ยวถามทางน้องๆเพิ่นอดีทีน,นึงเนาะถามบ่พร้อมกับแม่นว่าามื้ออื่นเนะานเนะหรือว่าจังได๋ก็เดี๋ยวรอรุ่นตามเบิ่งนํกากันเนาะพี่น้องเนะะานนะเอาอมาแบงนี้ก่อนเอาจะมาเตือนหรอนอือเปล่เนาะมาที่ที่ดินพุทนเฮิงแล้วบ่ มาแต่หม่องมาดาที่ดินของท่านกระเจืองเออล้ลางกระเซ็ดมันนี่เออแล้วนี่มันยังหน้าปลาปามาแล้วเนาะโด้ยโอ้ผักแดงเขาเจาะเลยเขาไทยนะอือชาวบานเขามันมันเห็ดน้ำมันชาตลอดมันมาช่วงนี้อ๋อ้มันระบากมันแบบมมีน้ำก็เลยเจาะเลยนะเนาะโด้ยอือ ตกเองเลยชิปแตงเถืยหน้าปลาน้าบัวมาอื่นชื่ออะไรก็ใครแน่เอาใส่น้ำบะด้านเนาะโปรตีนแก้ไขไว้นี่มันมีคือกันนะแต่เขามีเงินมีทรัพย์กำลังพอแล้วก็ช่อไว้ไปหน่อยหน้าปลาปลาบัวมาาลายมื่อไลร่ขาดเพิ่นตลอดน้าปลาแตงเืียกันน้ำมันคุ้นกับข้าปิดประมาณจะซีเมื่อเขาก็เปิดอีกหมายว่าเขาได้ใช้ตัวเนื้อเนาะ ดเออเ้าเนา่โคตรเนี่ยโน่นี่เป็นจังได้ครับขี่ม้วนอยู่บ่ดูโมนเนี้ยนะคอยมาคอยไปเด้อหุ่ยนาะโอ้เอ้าแบ็นกระจกนี่ตั้งหันนอกบ่ โดยเออเป็นีได้คือหันออกเอาชุมเฮาบัมักชายแถวเป็นได้คือบัวมักชายคือบัวเท่บ่ฮะมันบ่เท่บ่มันบ่เท่โอ้เนโหนี่ความคิดบระลุนได้หนิเขาเป็นกระเทยแหละใส่แว่นใส่เินใส่แว่นตานี่เป็นกระเทยเออมันเบิ่งไปคือบ่งามเนาะเออกระเทยขับรถแด้เป็นบ่ฮะเอาเป็นบ่ฮะคู้คนบาได้ใช้มา ว้าวเด้อเนาะผู no. <laughs> oh, ้ตู right ้เนาะเออบ่ดีอย่างนึงก็บ่ใส่แว่นตานั่นบ่ใส่กระตกนั่งอยู่บ้านนอกเฮาเป็นจังดอกโดยแต่ว่าถ้เข้าไปในเมืองนั่นจังได๋ก็ต้องใส่แน่นอนอันนี้น่ะโดยเนาะโดยเอออยู่เฮาีดหมดแ่เข้าไปในเมืองนี่จังได๋ก็บ่รอดแน่นอนล่ะบ่แม่นอย่างดก็อย่างนึงลเจ้า อ่าน <This> like ้ ite, ําม <c bumper phrase> ันลดก็หมดเออมาขอเสียงเบาเนาะอ่ากินแล้วบ่ข้าวเจ้าน่ะกินแล้วอะกินแล้วกินแล้วบ่โดยอือเอาเบิ่งก่อนอันนี้ก่อนออากินบักส้มก่อน Chắc là hơn con chắc nói bì kho và hai yang bầm bầm bụt con bạc nôi không à... oh. thể là lạc chưa có phải thang mặt chưa nôi bầm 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 trường bầm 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 ปวนเขาเจ้าลือบ่เขามาบ้างบ่โดยบ้างได้เห็ดใหม่ซั่นบ่โดยเขามาบัดเดมันมันจักพี่สรางสั่งมันกกเด้ไปทางไปคนละโอ้แม่นลเนาะอันนี้อันนี้ปว่าอันเจ้าซอยกันนี่เนาะโดเจ้าย่างไปกล้องไปส con con đang khô gì đó nó tại tà làng hơn nó rồi cục nghe thì rồi đây thì rồi và này cả lục là nó kẹp miền, soi khăn rồi à, bắt rồi bắt cuộn cả lông bạn này chọn nằm đại nam chọn khi si khác nó มาเนี่ยไปเบิ่งพ่นก่อนเป็นเห็ดกินยังไงกินข้าวไัดนี่งไปเบิ่งก่อนจังหน่อยก่อนเขาเห็ดชินมัวอเห็ดกับเข่ากับน้าบ่อนี่ยนะโดยโอ้โหแล้วนี่พันขาง <c oughs> Finally, like oh, ่วบ่คือขาเบ่เนาะงัวงัวบ่งมัวทางในในบ้านบัดนเขาให้อ๋อ มัวเล่าไงมัวทงในบ้านเอาให้เบอรโอ้คือดีแน่เนาะก็มัวเป็นพวกเป็นพวกอย่างเราก็ให้บมดเลยเลยมันคือเนี่ยเนาะโอ้หลายอย่างเราเนาะเราทำบุญเป็นในบ้านเนาะดีเนาะเสียสละพี่น้อ้ยให้ทุกอย่างกับลูกบ้านเราทำบุญคือกันเกล่ยเินนเเาะราทำบุญคือกัน นาะสารุโมทนาบุญนําร um ับทางอ้ายกับเอ้ยเพิ่นพี่น้องกเราซอยถาว่าบ่มีกําลังซับนี่มันเวียกบ่ได้แล้วได้นี่อืเนาะการกินการอยู่อียังต่างๆโดยเอมันมากเรื่องอแปน่จักน้อยบดนี้เนาะพูนฮอดน้ําแล้วผักได้เนาะเออเจ้าเจาะน้ําน่เนาะแล้วําเจาะกันคักแล้วคักโดอดน้ํา้ สมเลยแนปะ๊บเดียวได้น้ำเลยเนาะจอยหลโดเลยโอ้ยหลอเนาะจังมือชาดได้ชิ่ได้น้ำเจาะแบบนี้โตนี่ผมได้ลองเต็มที่เพราะหาเงินจังชาล้านนะจังสีไล่นะแพงสิบสิบสิบแปดล้านเออเงินน่องหัวนะสิบเก้าล้านเม่อวานนี่นะโตน้ำ เจ้ามาเจาะน้ามึงเนาะครับเพราะว่าอันนี้น้าปลาปลาขาดลายมือเลยเป็นอาทิตย์ซองอาทิตย์อลไรยังโมเล่เลยก็เจ้าเจาะน้าเลยบดคือน้าปลาปลาขาดอยู่ในสายเลยอืมกำลังพากันมัางหัวกระดูกเนาะม้างต่างๆกันเนาะเอกงานคักเนาะไปเจาะน้ามมาสช่เขาเนาะหรือว่า นั này, no. th th ên, ่นแล้วบาดนี m, ài, rồi, ้เนาะดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวบ่เสียงมีแต่ว่านันแหละเดี๋ยวเสียงสิไปหาทางกระเจิงก็เด้อล่ะเด้อโดยทางว่าทงคุยนํากันอีกทนึงเนาะโดยเอ้ขอบใจหลายเด้อดกซอยเบิ่งแยงนํากันเนาะนแล้วแหละมีแต่ว่าสิไปถามเนาะก่อนว่าเราสิโยกมามื้อนี้บ่หรือว่าจังได๋โดยแก ไปปัดกวาดหยังอยู่พัดแลบาดนี้เนาะเดี๋ยวไม้ไปเตาะก่อนเนาะโดเอออ้าวโอเคเด้อล่ะเด้อโดอือโดๆปาเอาเดี๋ยวพะพี่น้องไปต่อกันอยู่ากระตูน้อยอเจืองเนาะหลังจากแล้วแล้วก็ไปเบิงนกอีกมีหลายเรื่องหลายอยู่ดอกพี่น้องเนาะปัดกวดทําความสะอาดเมียนไม้เมียนตอก เอาตอว่าย่างเข่ามานี่โอ้ยหุ่นพี่น้อยตั้งกำม,มังอยู่นเนาะด,ดีนี่เอ,เ,อเ,อเอาเริ่มกันถ้ามา,าทำความสะอาดบุก,บกเบิกเก็บเกี่ยวกวดเห็นแล้วพี่น,ออน้อยเนาะแบันี้นใไ่เนาะยังไง เดี๋ยวเบิ่อข้างนอกนี่ว่าธรรมดาได้บัปเข้ามาช่องเบิอ้องทางในนั่นโอ้พออยากเอาอันมอนมาไม่เลพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาเป็นจังเด้อเออฮาเอาสบายดีตอนค่ำตอนแรงเนาะสบายดีเด้ออือเอาเอาันนี้ให้ซื้อมาฝากป้ากัากกนน่งกินก่อนก็ได้เ,เดี๋ยวนั่งกินก่อนก็ได้เดี๋ยวถามพูดคุยน้ำกัน Okay. จุดอยลามไปเนาะโดย <c oughs> เอากวยทอดกินเล่ละพักกินกินเลดเลยกินตอนมันกรอบมาและมันจังแซบแล้วกินเมืองยุ่งะเอ <c oughs> เอได้ยุ่งผลักก็ได้อีกหรอกว่าแขวแเรามีคันเบน้ยนักที่ยอให้ลูกเอา ความหน่อมาพี่ละบ้านนี่โอ้ปากกระจาดเขาเหลือแพนนึ่งเนาะโอ้ยบัานนี้พอดีแล้วสารคันวา่ามงเห็ดหนึ่งเข่าหนุ่งน้ำนี่เชเอาอยู่ทางนี้บ่หรืออยู่ยทึง็อยู่เห็ดกลิ่นพอ,อได้อันเห็ดพังนั่นและสบายอยู่ใช่ละพังนั่น มุมพี่บ่ด้วยมุมแฉน,นี่เนาะด้วยมุมนี้หนึ่งอยู่นี้เนะ <c oughs> าะด้วยหัวใส่หลังคาก็ได้อยู่หลังเนาะด้วยมิเชลเอาเอาผักกระจัดเอาลักมาพังนี้เนาะด้วยพังลักสองลักเอาผักกระจัตตตดตอกตอกด้วยขังก็ได้แล้วเนาะพอได้อันมงเฮ็ดยูเฮ็ดกินเนาะ ตัวข้าวสามอันนี้แหละพี่น้อยเนาะสามตัวนี้ใช<ม>้ชาเป็นยังไงมือนี่คิดว่าชิได้ไม่ยกใยมานอนอยู่บ่มือนี้เนาะก็กันแบบคนบุเซียนี่กก็กคือสิดีแต่ว่าคนเซียนีนยานมันคลั่งเอออันนี้แหละคือบุเซียก็เลยจังอย่างมาถามอีกทีนึงนะโดยบ่ามือนี่กับคนในบ้านเสียเนาะมีตู้แล้วเสียแหละ สมมติว่าเขา <c oughs> เขาไปพังพีมือน,นีเหาก็บยูไบรแบบลาวอยู่ในดินในดอนตัวดินดอนตอนยาเหาก็บยูไบรแบบนั้นออแบบคือแบบคือไปน้ากันนั่นเดลาวกับมือน,นีเหาแยากย้ายก,กับมือน,นียันมันคลามน,นกันเกิดข่าว่าเราไปด้วยบันเทาบันมางใช่ปะด้วยโอ้ Oh. ก็คือเปรียบคือว่าเฮ้าก็คือเฮ้าก็เซียน่าคิดว่าแบบนั่นแหละนั่นแหละพอก็บอกแล้วว่ามืออื่นก็ได้แล้วว่ามืออื่นก่อนแต่ถ้าแต่คว่ามืออื่นสะนเนาะโดยนี่ตามที่อยู่พี่กระถือกันเนาะโดยอยู่ว่ามืเสียนี่ก็ส่วนไลก็ะยังยังมีอยู่ได้ <c oughs> โดยอ่อโยาโยกใหญ่ถ้า สงควบกับผู้คนในบ้านเสียสินะโดยแบบคนเสียไปมีไปส่วนไปให้กับบได้ยานมันบล็อกเอ,อบ,บผู้ผู้เสียันทมเฮาเด้มันเป็นพี่มันทาเฮาเขาเจ็บเจ็บขไข่เลยป่วยด้เนาะเลยอ,อ่ะ,อะสโนมิจาว่า <c oughs> บเปียงเมื่ออื่นเนาะเลย

mai mình may bưng bời thì khung sẽ phai còn có đấy chả nó rồi và thì chạy nhảm các vị thôi à và đạc noi mình như đái kẹn quai bò coi nhảm nữa, hai mẹ nhảm hay là bón nữa, ơi áo kho bùn, nó rồi, ôi lam là ấy khổ bên này ลมแห้งชับบาดเนี่ยเข่าป่าใหญ่แล้วมันยากได้เนาะยานมันเข่าไปพุ่นยานไม้มันถึง,งเขา่าเอาตัดแล้วก็ระดัะตัดพรมพรมมันอย่างก,ก็ใบไม้ยันๆ่าๆนะมันนำโอ้มีน้ำยูดย้วยโอ้ยไข่รย,ยูด้ะวัลมแหง้งมันปิวเข่าไปพุ่นแล้วได้เนี่ยแม่เอาวุอยู่ได้ แหละหมอนให้รับบนได้เนาะพูดอยู่ร่มพูดเห็นเงีเรียบร้อยแล้วน่อกันด้วยเออเอา,เอา,เอากับพื้นกระไพนี่โอ้ยยันไม่ชวนเข้าจงังเลยสวยอีกบ่ด้ว <laughs> ยเอา้าไม่ชวนก็นเจ้าก็นั่งให้อยู่แล้วบานะ้านเนี่ย เบิ่ดละบ่เพิ่คักล้บ่โดยอ๋ออะเดี๋ยวใจงึกนํากันอีกเทื่อนึงเนาะเพายังบ่ทันได้กลับอยู่อืออ้นี่เนาะเดี๋ยวโจก่อนก็ได้หลายเนาะย่บ่ฮดหลายมันมันบวมด้เบิ่งเมียบอกว่าฮดยามมันตายพเอาบางเทื่อฮดเรือยแล้วมันบวมได้ากมันโดยมันแห้งๆจัน่อยก็ได้เนาะฮดน้อยๆแบบนี้ก็ได้บ่ต้องฮดหลายก็ได้ ว่าพวกอข,อของนอนในเา้าหดเรือนนี่มัน้หักมันสิเปื่อยเลยเออน้น้า,นาแล้วอ๋อกกก๋วยเนาะปรุงไปเลยโดยเออบวมมันหัวมันยังอยู่ด้วยแถวนน้เนาะโดยตีนนี้ก็เอาตัาดไหมแต่ยังมัน ขึ้นอีกยังป่งอยู่เนาะโดยโอ้ยเอ้าเนาะกะ็จะตุ่มน้อยกส็สําเร็จเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นเนาะสิได้มารับมานอนเป็นมือวันศุกสนุกสนานเนาะดีดละพี่น้องเอ้มื้อนี้กคบกับมื้อนี้กบ่ค่อยดีปานใดก็เนาะตามความเื่อตามทีเ่เฮาเคยถือมาเนาะอันนี้ทางพ่อเจ้าก็บอกว่าบ่าให้พามานอน,นบอยอวอว่ายานคลํานั่นแหละเนาะ ไ,ไม่นั่นก็แต่งเอาเต็งเอาโอเคอันตัวนี้เลยเธอเจ้าเช็ดได้เราเบียงตัวนี้นะบอยไปสิเลยบอยโดยไว้แบบนั้นก็ได้เถ<ะ>อะว้แบบนั้นเลยเสบายเนาะจนเราว่ายแบบสี่อุเฉียงคิดว่าตัดตัวนี้นอกเฮ็ดย่างขึ้นไปพุ่นเหน่อสิปลอดภัยกว่าเบิ่อก็เจ้า กระเ็ปประตูเอาเด้อด้อนี่ได้เสนอะเ็ปประตูเอาไม่แป้นเฮาได้ยังอยู่สองแผ่นอยู่เนาะอันเอาไม่แป้นก็ได้มาตัดกระเ็ปประตูเอาเด้อล่ะเด้อเด้อเราซื้อบันพับมาสองโตนี่ตอกใส่เสาเนี่ยตอกใส่เสานี่ก็เฮ็ดล็อกใส่นี่ก็ได้เนอะล็อกกุญเจไว้ไม่แป้นมาตัดต่แผ่นหนึ่งกระพอเยอะเนาะเดยอ่าแปนปูที่หลวงปู ่าซ uh, uh, ื้อให้เนาะเดือจากข้าวเทอันป oh, no, mm ูแ hmm. ป้นตัวนี้ล oh ่ะเนาะโดยมาตัดใส่โอ้ยเนาะขึ้นปัดกวดแล้วบ uh, ่นี่ยังยังอยู่บ่โดยเออางบอื่นก่อนก็ได้ซะเนาะโดยเดี๋ยวสิได้เฮ็ดปั๊บเถอนี่แหละพี่น้องเฮ็ดหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะโดยเฮ็ดค่อยไป การลมหนาวเย็นได้ไหอนี่และมีอย่างเพิ่มเติมมีแบบว่าจังไรบ่เข้าใจจังไรก็ถามอ้ายเด้อโดยอหาไหม้เพื่อพอได้แก้ไขพอได้อันนี้บอกน้ากันเนาะโดยบางเคือบอกบอกนะบอกหูคือกันได้เนาะโด้โดอ Sờ một chân nồi con Ôi oh, nó no. phụ đi đã lọc Phải số là siêu mặt trẻ khăn này nó Đôi Ở, Ôi phụ đi ngàm đây oh. no. Nó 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 kia bắp nà đi ờ nè nó người xa xây cùng tụi này mới lọc, nó Đôi Mất nẻ nè chắc nồi Tìm hông anh nhanh ăn năn đi lọc Phải bắp khỏi đi แลนชุดชัมนี้หน่อยเนาะชัมนนีนะ้หลังหัวมนะันเนาะวมันกว้างเลยกว้างสิบหกถ้วยอยู่บ่เลยโอ้แข่งบาดยังบาดนี้เนาะเออ้มเลย จะตะปูนะเบิ้งเด้อน้องเด้อดวย,ดวยอ่าให้รู้สึกว่าตะปูนอย่างที่อะไรเลยัยนหยียบยันยังหลอกอย่างนี้เนาะผงม่วงนี่จะน้อยเป็นหลอกนี่ได้กินเด้อนี่ ด้วยเท็บเดียวแด้วนวี่ดูเลยดีดีฮ่าเนาะทันว่าเขาย,ายกยากไามพี่ละมืนก็จังเห็ดประตูเนาะโดยเหตุประตูปิดกั้นเนาะพี่น้่นจะได้ไปใส่ะลกไว้เลยวันี <c oughs> คนว่าตอกใช่นี่เจ้าว่าคืออยู่ว่าฉันเนาะพังลากใส่ช่องลากอยู่นี่แต่ก็ยิงเข่าใช่ฮะตามตัวยิงสิญยออมานี่ทักอยู่เร้เนาะโดยคนว่าคนว่าว่าสีต่อเติมมานะคนว่าอยจะให้ฮื้นครัวมันมีอันยังกาะมีหลงังคาเนาะเวลาอยู่ให้กินเนี่ยใส่สั่งก,กระสีก็ประมาณนี่แหละพี่น้อยหมอที่แพทย์นิ่งละกระมาณจักซิปพุทธคือกันนี่แหละดึงมันี่ ลักไหนใส่สองลักยิงเช็ข่าวตัวทึ่งนี่ได้นี่กวงนิดหน่นอยดึงมันอีก็ได้นี่สามจุดนี่ฮะอัะอนนี้ตามคำบรรยายในน้ำจะซื้อเหรอดย <c oughs> แบบเออแบบเห็ดเห็ดแบบแบบล,ลังไงล่ะกะเห็ดเฮือนลังนี้แหละเฮือนลัแบบลงครัวเฮือนครัวบ่เห็ดกันน้ะยาบ่ต้องต่งอายาอะไรเนาะพอแล้วเนาะ เอาบัตรเอาจุไพรได้แต่จุอยู่ใช้ฉบับจุในนี้แหละคือข้อเราขึ้นเนี้ยอยู่ในกินไปไหวทิงพุ่นเนาะโดยแต่เราลอออ็องแจ้ไว้บอนเห็ดกินจุไพรบนเฮือนนี่ก็ได้เนาะเห็ดครอบแบบอันนี้บ่แมน่นเอาใส่ดินแล้วก็เอาตอกตอกไม้แบบนี้แล้วก็ใสด่ดินดินดินถึกนำแบบคล้ายๆคืออัน บ้านบ้านห no นองไม้หนองท้ายเนาะเหตุเดียวกันเห็ดไดอือฮัะซาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ได้คำตอบน้ำกันแล้วมิจาว่าเดี๋ยวจังเบิ้งน้ำกันอีกเนาะจังปรทธานได้กลับลกทางบุเชง,ง, uh, งกับพี่น้องียเบิ้งทางน้นอ,นองๆเพิ่นอ่าสิไปถึงไม้เบิกตอบน้ำกันอีกก่ no. อนเนาะเพราะว่ามืออื่นนี่แหละพี่น้องเนาะ ว่าเสร็จสิ้นเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องแลแ้วก็ไล่คำตอบเนาะมือนี้นทางน้องเป็นบ่ได้อ่ายุ่ย่ายมาเพราะว่าคลังพี่น้องเนาะตามที่คลองบ้านเขามันก็บบวกคือกันเอาโอเคแล,ะละ้วละ่ะเด้ออสบาย,ยทั้งพี่น้องก่อนเนาะโอเคไปะ่ะอะพี่น้อ,อยเนาะเดี๋ยวจังมีอย่างจังมาพูดมาคุยอ่าน้ำกันอนีกเนาะสำหรับทางกระตูนน้อยคอยทางมาเนาะบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อนอนอยู่ดีมีแห้งลำดรวยเบิดสุขุสุขคน พบเจอกันในคลิปหน้าเนะาะสวัสดี